การการที่ที่บริษัทเนี่ยมี A Leader เนี่ยมันก็จะช่วย ซัพพอร์ต ลูกทีมหรือว่าคนที่เป็นตัวแทนใหม่เนี่ยที่เขายังยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหน และการที่เรามีมีมีหัวหน้าเนี่ยมันขึ้นมาช่วยเป็นแนวทางให้ให้ให้เขาเดินต่อได้เร็วขึ้นนะคะ พี่ชื่อเล่นชื่อจุ๋มนะคะ เมื่อก่อนเนี้ยพี่ก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกก็ไม่ได้ทำงานอะไร หลังจากนั้นพี่ก็เริ่มมาทำหอพัก แล้วก็มาเปิดร้านขายพวกของตกแต่งบ้าน สุดท้ายก็มาเจอ Bangkok Asset พี่ก็เลยเข้าสมัครมาอบรมเป็นนายหน้า ปัจจุบันก็มาเป็นนายหน้าของ Bangkok Asset คือพี่เห็นในคลิปอะค่ะ มันขึ้นมาใน Facebook อะค่ะ แต่มันมีหลายบริษัท แต่บริษัทนี้เป็นบริษัทที่ฝึกอบรมแค่สองวันสามารถเป็นนายหน้าได้เลย ตรงนี้พี่ก็เลยสนใจ บางทีมีมีคนที่อยากจะ ฝากขายบ้านหรือว่าอะไรเงี้ย เราอยากจะทำตรงนี้ เราไม่รู้จะว่าเราจะไปเริ่มยังไง เราก็เลยมาเริ่ม ลองอบรมตรงนี้ดู พออบรมเสร็จเราก็ได้สมัครเป็นนายหน้า ได้เยอะเลย เพราะว่าจากการที่พี่ไม่เริ่มจากไม่รู้ก็คือศูนย์ไม่รู้อะไรเลย เขาจะสอนวิธีว่าให้เราอะเทียบราคา เทียบราคาบ้านของในโซนนี้แต่ละหลัง เอามาทำราคาคอมแพร์ประเมินราคาว่าควรจะขายที่ราคาเท่าไหร่ นอกจากการขายแล้วยังมีเรื่องจัดหาแบงก์ เรื่องการกู้สินเชื่อใช่ไหมคะ แล้วยังขั้นสุดท้ายยังมีเรื่องโอน ซึ่งบางกอกเขาก็แนะนำหมดทุกอย่าง การหาราคาประเมิน การคิดค่าธรรมเนียมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย มันใช้ได้ทุกอย่างเลย แล้ววันที่พี่ได้ลองมาขายบ้านเองจริงๆ มันสามารถเอามาใช้ได้หมดเลย ทุกขั้นตอนเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ไปรับบ้าน เราจะรู้ได้ไงว่าบ้านหลังนี้ควรจะขายที่ราคาเท่าไหร่ เราก็เริ่มจากการเช็คบ้านพื้นที่บริเวณใกล้เคียง ว่าเขาขายกันราคาเท่าไหร่ แล้วเราก็มาบอกลูกค้าว่า หลังนี้ถ้าตั้งราคานี้นะ ถ้าสูงกว่านี้มันขายไม่ได้ แต่ถ้าราคานี้หรือต่ำกว่านี้นิดนึง มันสามารถขายได้ทันทีเลย เราก็แนะนำลูกค้าได้ เพราะลูกค้าเชื่อเรา ให้เขาตั้งราคานั้น พอพี่ลงประกาศขายปุ๊บ ลูกค้านี่รัวกระหน่ำเข้ามาทักเลย เพราะราคามันได้ พี่ก็นัดเปิดบ้านให้ลูกค้าดูเลย ด้วยราคาแล้วด้วยทำเลด้วยอะไร ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ทันทีเลย ต่างกันเยอะมาก พี่ไปอบรมมาเสร็จแล้วเนี่ย พี่กลับมาอยู่บ้านเนี่ยนะ พี่ได้แต่นั่งดูซูม ซูมของคุณนุ แต่พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะพี่ทำไม่เป็น แล้วไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน จนพี่อะตัดสินใจว่าพี่ต้องมี leader ต้องเข้าทีมใครสักคนหนึ่ง เพื่อที่จะนำทางพี่ให้พี่ไปได้ การที่พี่อยู่คนเดียวเนี่ย พี่ไม่รู้จะไปเริ่มยังไง ไม่รู้จะไปเริ่มขายอะไรยังไง แต่พอพี่ได้เข้าทีมปุ๊บ เหมือนมีคนนำทางละ พอมีคนนำทางปุ๊บ พี่เริ่มเดินได้ละ เริ่มจากพี่เข้าทีมของคุณตา พี่ตาแนะนำเลยว่า เราจะเริ่มรับฝากบ้านยังไง ไปคุยกับลูกค้ายังไง หาราคายังไง ทุกอย่างเนี่ยพี่ตามาแนะนำให้ทั้งหมด หลังจากที่อบรมมาแล้วมันเหมือนได้แต่ทฤษฎีแต่เรายังปฏิบัติไม่ได้ เราก็ทำตามที่ที่คุณตาเขาแนะนำพอได้ประสบการณ์ไปได้หลังหนึ่งแล้วก็มันก็จะเริ่มง่ายขึ้น บรรยากาศทีมพี่สนุกสนานเฮฮามาก พี่ตาจะนัด meeting เรื่อยๆ อัปเดตว่าเป็นไงคนนี้ขายที่ไหน ขายอะไรบ้าง แล้วลูกค้าเป็นยังไง แล้วก็มีอะไรไม่เข้าใจอ่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาอะไรปุ๊บเนี่ย เราก็โทรหาพี่ตา พี่ตาเขาก็จะบอกเราว่า ให้ให้แก้ไขยังไง ให้ทำยังไง เขาก็จะช่วยเรา ตอนแรกอะพี่ก็สนใจที่จะเข้า Agent Leader นะ แต่พี่มีความรู้สึกว่าพี่ยังไม่พร้อม เพราะว่าเหมือนกับต้องดูแล ดูแลคนอื่นด้วย แต่พี่คิดว่าดีที่การที่จะตั้ง Agent Leader ขึ้นมา เพราะว่ามันจะได้เป็นกระจายการทำงานของบริษัทด้วย เพื่อที่ว่าบริษัทยิ่งมีทีมเยอะเท่าไหร่ การขายบ้านมันก็จะไปได้ได้ดีแล้วก็ได้เยอะ รอบหน้าพี่อาจจะสมัครเป็น Agent Leader พอพี่เริ่มเรียนรู้อะไรมากขึ้น พี่ก็อยากจะทำด้วยตัวของพี่เอง แล้วก็มีทีมของพี่เหมือนกัน
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ